กราบสวัสดี วันนี้มาพบกับพวกผม BKT Studio
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
วันนี้มาพบกับผมต้น BKT Studio วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า วิธีการป้องกันโรคโควิด จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย กิน
ไอสัตว์แค่นี้ถ้ากูยังติดโควิดกูยังตายแม่งเลยกว่าเหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาต้องลงทุนขนาดนี้
เฮ้ย นั่นอะไรวะ เฮ้ย มันตายยังวะ ลองหาไม้มาทิ่มมันดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์กูยังไม่ตาย
ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหาย
เฮียเขาบอกกักตัว สิบสี่ วัน ไอสัตว์ เฮียกักตัวแค่นี้สบายสบาย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไอเฮียข้อตูด เฮ้ยเฮีย
ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย อย่ามาถูกตัวฉัน อย่ามาแตะตัวฉันเพราะมันรังเกียจไปแล้ว
เฮ้ยมึงอยู่ก่อน มึงรู้ไหมว่าช่วงนี้มันเกิดโรคระบาดโควิด เราควรอยู่ห่างกันสองเมตรนะมึงรู้ไหม
มึงใช้อะไรในวัด
อ้าวก็สั่งการทานไอสัตว์เฮ้
ไอ้เหี้ย
กูมีตัวนี้ช่วยวัด เดี๋ยวรอแป๊บ สองเมตรเหรอไอสัตว์ เอออะไรเนี่ย ลองถือดิ เหี้ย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  เออดึงไปดึงไป พอพอพอไอสัตว์นี่ไงสองเมตรเออแค่นี้แหละ